สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสอนการทำตัวอักษรวิ่งใน matlab นะครับ เริ่มต้นเลย บรรทัดที่ 3 ถึง บรรทัดที่ 6 คือการสร้าง fixture แล้วก็กำหนดรูปภาพ background ให้กับ fixture นะครับ โดยบรรทัดที่ 3 คือกำหนด fixture ให้เป็นชื่อ test แล้วก็ไม่ให้แสดง ตัวเลข ไม่ให้แสดงตัวเลขลำดับของ fixture นะครับ เซตไม่ให้มี menu bar แล้วก็ไม่ให้เปลี่ยนขนาดได้ คราวนี้อ่าน รูปภาพ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้ามาใน ตัวแปร a แล้วใช้คำสั่ง imshow นะครับ โดยกำหนด property border ให้เป็น tile นะครับ พอเรากำหนดแบบนี้ปุ๊บ ขนาดของ fixture จะถูก resize ให้เท่ากับขนาดของรูปภาพโดยอัตโนมัตินะครับ พอจบบรรทัดที่ 6 ปุ๊บ เราจะได้ fixture 1 อันละ ที่มีพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ ต่อมาบรรทัดที่ 8 ถึง 11 คือการสร้าง edit box ตรงที่เราเอาไว้เขียนข้อความนั่นแหละครับ edit กำหนด unit ให้มันเป็น normalize ก็จะมีค่าระหว่าง 0 ถึง 1 เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ x อันนี้ y อันนี้ width อันนี้ height นะครับ ตรงนี้คือการกำหนด ตัวอักษรนะครับ อันนี้ก็ font size ขนาด อันนี้ font weight น้ำหนักให้เป็น B B ก็คือตัวหนานะครับ font name ใช้ Angsana UPC แล้วก็กำหนดการจัดวางนะครับ ให้ชิดซ้าย ต่อมา บรรทัดที่ 13 ถึง 17 คือการสร้างปุ่ม push button นะครับ ก็คือปุ่มกดนั่นเอง โดย ปุ่มเนี้ยให้แสดงข้อความบนปุ่มว่า push me ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือกำหนดรูปแบบและขนาดตัวอักษร ตรงนี้คือ callback function หมายความว่าถ้ากดปุ่มนี้แล้ว จะให้ไปทำงานอะไร ให้ไปเรียกใช้ฟังก์ชันอะไรนะครับ อันนี้ก็คือให้ไปเรียกใช้ฟังก์ชันชื่อว่า pme นะครับ ก่อนบรรทัดหลังจากบรรทัด ที่ 18 ลงไป ก่อนจะอธิบายผมจะรันโปรแกรมให้ดูก่อน จะได้เข้าใจอัลกอริทึมนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวอักษรจะวิ่งจาก ขวามาซ้าย และ พอกดปุ๊บ ตัวอักษรฝั่งซ้ายมือจะหายไปทีละตัว แล้วตัวอักษรฝั่งขวามือก็จะโผล่มาทีละตัวนะครับ ดูอีกที ปุ๊บ คราวนี้สังเกตที่ปุ่มนะครับ ปุ่มเราจะกดไม่ได้จนกว่าตัวอักษรจะวิ่งเสร็จ หรือพูดง่ายๆคือจนกว่าโปรแกรมจะทำงานเสร็จถึงจะกดได้อีกครั้งนะครับ คราวนี้ นี่คือการทำงานของโปรแกรมนะครับ คราวนี้มาดูอัลกอริทึม ตรงนี้คือ บรรทัดที่ 18 ถึง 20 เนี่ย คือการหาค่า ขนาด ของ edit box ในหน่วยที่ไม่ได้ normalize ครับ เพื่อ ที่จะเอาไปหา จำนวนตัวอักษรทั้งหมดที่ กรอกเข้าไปแล้วเต็ม edit box ตัวนั้นที่เราสร้างขึ้นนะครับ ทำไมต้องกรอกให้เต็ม เดี๋ยวต่อไปจะอธิบายนะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมต้องกรอกให้เต็ม คราวนี้มาดูฟังก์ชัน pme ทำอะไรบ้าง ตรงนี้คือไม่รับ input ใดๆนะครับ เราก็ใส่ อันนี้เข้าไป ก่อนอื่นเลยก็อ่านค่า ใน text box แล้วเก็บไว้ใน ms ถ้าเกิด ms ว่างเปล่าก็คือผู้ใช้ไม่ได้ป้อนข้อความเข้ามา ให้แสดง message box ว่า please input your text นะครับ แล้วก็จบการทำงานเลย ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าเกิดผู้ใช้ป้อนเข้ามาแล้ว ป้อนตัวอักษรใดๆเข้ามาแล้ว กำหนดให้ mz เป็นเซตว่าง แล้ว บรรทัดที่ 29 ถึง 31 คือการสร้างเวกเตอร์ ที่เก็บตัวอักษร ว่างเปล่า หรือเก็บ space นั่นแหละครับ โดย เมื่อกี้เราบอกว่า n คือจำนวนตัวอักษรทั้งหมดที่จะใส่เต็ม text box ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผู้ใช้สมมุติว่า n คือ 100 ตัว ถ้าเกิดผู้ใช้ป้อนตัวอักษรเข้ามาทั้งหมด 30 ตัว 30 บวกอะไรถึงจะได้ 100 ก็ต้องเป็น 70 ใช่ไหมครับ แสดงว่าเราต้องสร้าง ไอ้ space เนี่ย 70 ตัวเพื่อไปต่อท้าย ข้อความ ที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามานะครับ ดังนั้นเราเลยวนลูปตั้งแต่ length ของ ms ms คือตัวแปรที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามานะครับ จนถึง n เราก็จะได้ ขนาดเต็ม text box นะครับ บรรทัดนี้คือการรวม ms คือข้อความของผู้ใช้ mz คือ ค่าว่างเปล่า space นะครับ ซึ่ง mz ก็จะมีขนาดเท่ากับ text box แล้ว เวลารัน เหมือนกับเวลารันเราก็จะเห็นว่า พอตัวแรกหายไปปุ๊บข้างหลังก็จะโผล่มาหนึ่งตัวทันทีนะครับ ถ้าเกิด มันไม่เต็ม text box ms ไม่ได้โผล่มาที่ขอบฝั่งขวามือนะครับ บรรทัดนี้คือการเซตให้ปุ่ม push me off นะครับ ก็คือไม่ให้ผู้ใช้งานสามารถคลิกได้จนกว่า โปรแกรมจะทำงานเสร็จ ตั้งแต่บรรทัดที่ 34 ถึง บรรทัดที่ 44 ตรงนี้คืออัลกอริทึมในการ ทำตัวอักษรวิ่งนะครับ ก่อนที่จะ อธิบายบรรทัด 35 มาดู ฟังก์ชัน circshift ในบรรทัด 36 นะครับ มาดูว่า ฟังก์ชันนี้ทำอะไร ฟังก์ชันนี้มีหน้าที่หมุนแมทริกซ์ นะครับ ไม่เห็นภาพมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อันนี้คือ A นะครับ A เรามีข้อมูล ดังนี้นะครับก็คือ1ถึง10 ถ้าผมเขียนเป็น b เท่ากับ circle shift a -1 ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่เกิดเหมือนเดิม ลองใหม่คราวนี้ เห็นไหมครับ ตัวแรกจะกลายเป็นเลข2แล้ว ส่วนเลข1จะไปต่อท้าย ดูอีกรอบนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลข3 เลข2ก็จะไปต่อเลข1ข้างล่าง อันนี้คือ circle shift นะครับ ซึ่งสังเกตว่ามันจะ shift ใน shift row เท่านั้นไม่ shift คอลัมน์นะครับ ดังนั้น บรรทัดที่ 35 เราก็เลยต้อง transcode ms ก่อน แล้วค่อยเอา ms มา shift นะครับ พอ shift เสร็จ เราก็ต้องมา transcode mn กลับ แล้วก็มาใส่ไว้ใน ms นะครับ แล้วก็สั่งแสดงผลเดี๋ยวขั้นตอนนี้จะทำให้ดูตรงนี้นะครับ a เท่ากับ hello b เท่ากับ a transpose c เท่ากับ circle shift b -1 d เท่ากับ c นี่ครับ ขั้นตอนเมื่อกี้ก็คือตามนี้นะครับ ตัวแรกคือ hello ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คือ elloh นะครับ ชิปแบบนี้นะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนของ ms นะครับ บรรทัดที่ 39 ถึง 43 เนี่ยไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ผมใส่เอาไว้ตรวจสอบโค้ดเฉยๆ เราลบทิ้งได้เลยนะครับ ผลงานก็จะเหมือนเดิม ไม่มีผลอะไรต่อโปรแกรมนะครับ Push ก็คือให้มันหยุด 0.1 วิ เพราะว่าถ้าเกิดมันแสดงเร็วเกินไปเราก็มองไม่ทันนะครับ พอมันแสดงเสร็จปุ๊บ เราก็เซตให้ปุ่ม push button on นะครับ แล้วก็ set string ให้เป็น ms เหมือนเดิม อย่าลืมว่า ms ตัวใหญ่ของเรา คือข้อความบวกกับข้อความที่เป็นช่องว่างนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เซตคืน เวลาผู้ใช้งานจะพิมพ์ข้อความต่อไป เขาก็จะต้องมาลบช่องว่างเองทั้งหมดนะครับ ถ้ามันยังเหลือช่องว่างอยู่ มันก็จะเอาไปนับรวมกับข้อความที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามาเลยนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ด้านหลังก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันอยู่ด้านหน้า การแสดงผลก็อาจจะผิดพลาดนะครับ นี่ก็จบฟังก์ชัน pnew นะครับ คราวนี้มาลองรันดูอีกรอบลองเปลี่ยนภาษาดูสังเกตนะครับ เราลบไม่หมด มันก็เลยมีตัวไอเนี่ยมาตัวหนึ่งลบให้หมด ลบหมดแล้วนะครับมีอะไรก็ถามสงสัยตรงไหนก็ถามได้ในเพจนะครับ